สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านของช่องมงคลเมตตาพุทธารามค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวัดเมตตาพุทธาราม วัดไทยในประเทศอินเดียที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน และเป็นสถานที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งในดินแดนพุทธภูมิค่ะ จุดเริ่มต้นแห่งความเมตตา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องราวของวัดเมตตาพุทธารามเริ่มต้นขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในช่วงนั้นประเทศไทยมีความตื่นตัวในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในอินเดีย ซึ่งเป็นดินแดนต้นกำเนิดของพระพุทธศาสนา แต่ในเวลานั้นพุทธศาสนายังไม่กลับมารุ่งเรืองเท่าที่ควรทำให้พุทธศาสนิกชนไทยเกิดแนวคิดที่จะสร้างวัดไทยขึ้นในอินเดียเพื่อเป็นที่พำนักของพระสงฆ์ไทยและเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระธรรมด้วยแรงศรัทธาและความร่วมมือจากหลายฝ่ายในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงได้มีการจัดตั้งมูลนิธิเมตตาบุตดาทรัสต์ขึ้นเพื่อเป็นองค์กรหลักในการดำเนินการจัดสร้างวัดเมตตาพุทธารามในอินเดีย การก่อสร้างและพัฒนา พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วัดเมตตาพุทธารามสร้างขึ้นด้วยความร่วมมือและความศรัทธาของคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวไทย โดยมีพระอาจารย์ดอกเตอร์กฤษดา สิริวัฒโน เป็นประธานก่อสร้าง วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่เคยเป็นทุ่งนามาก่อน และได้รับการพัฒนาจนกลายเป็นวัดที่สวยงามสง่าในเมืองคยา รัฐพิหารอินเดีย ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ รักษาการเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตและรักษาการเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารในขณะนั้น ได้เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์และเปิดป้ายวัดเมตตาพุทธาราม พร้อมทั้งทำพิธีทอดกฐิน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำเนินการด้านเอกสารเพื่อขออนุญาตแบบก่อสร้างวัดเมตตาพุทธาราม และประมาณเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงเริ่มดำเนินการก่อสร้าง พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการจัดพิธีเฉลิมฉลองวัดเมตตาพุทธาราม ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า มีนาคม พศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานในพิธี ซึ่งในวันนั้นได้มีการจัดพิธีสำคัญหลายอย่าง เช่น พิธีเบิกเนตรเฉลิมพระนาม ประดิษฐานอุณาโลม และพระเกศโมลี พระพุทธโคดมมหามุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สีขาวบริสุทธิ์ ประดิษฐานอยู่หน้าอุโบสถ และพิธีตัดไหวลูกนิมิต เพื่อถวายวัดเมตตาพุทธาราม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การก่อสร้างวัดเมตตาพุทธาราม ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากพุทธศาสนิกชนไทยและอินเดีย มีการระดมทุนและแรงงานเพื่อก่อสร้างอาคารต่างๆ ทั้งพระอุโบสถ ศาลา และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ โดยมีพระสงฆ์ไทยจำนวนหนึ่ง เดินทางไปจำพรรษาและดูแลการก่อสร้าง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การก่อสร้างวัดเมตตาพุทธารามแล้วเสร็จยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และได้มีการจัดพิธีฉลองวัดอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นองค์ประธานในพิธี นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา วัดเมตตาพุทธารามก็ได้เปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการ เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระธรรมวินัย จัดกิจกรรมทางศาสนา และเป็นที่พำนักของพระสงฆ์ที่ไปศึกษาและปฏิบัติธรรมในอินเดีย สถาปัตยกรรมและเอกลักษณ์ วัดเมตตาพุทธาราม โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทยล้านนาที่มีความละเอียดประณีตและสวยงาม โดยเฉพาะอุโบสถโลหะที่เต็มไปด้วยศิลปะอันงดงาม รวมถึงบันไดนาคทางเข้าวัดที่โดดเด่น เอกลักษณ์สำคัญของวัดแห่งนี้คือการใช้สเตนเลสเป็นเปลือกนอกของอาคาร และมีการตกแต่งด้วยโมเสกกระจกภายในวัดมีพื้นไม้ และใต้พระอุโบสถมีห้องปฏิบัติธรรมปูด้วยหินอ่อนที่เหมาะสำหรับการเจริญภาวนา นอกจากนี้ยังประดับตกแต่งด้วยรูปปั้นแกะสลักมากมายที่ทำด้วยมือจากส่วนผสมของปูนซีเมนต์ขาว ดินเหนียว และอีพ็อกซี่